สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับต้นไทรใบสักนะครับเนาะที่ผมได้เพาะชำไว้นะครับ โดยการตัดใบของเขานะครับมาเพาะชำโดยการแช่น้ำนะครับตอนนี้นะครับก็ผ่านมาได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็เห็นรากของเขานะครับ เริ่มออกมาให้เห็นแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับเนาะมาดูกันนะครับ นี่ก็คือต้นไทรใบสักนะครับเนาะที่ผมได้เพาะชำนะครับ ทดลองนะครับโดยการทดลองเพาะชำนะครับ ตอนนี้นะครับเนาะก็จะ เห็นรากของเขาออกมานะครับ ผ่านมาหนึ่งเดือนนะครับเนาะ ก็เริ่มเห็นรากของเขาออกมาแล้วนะครับ เป็นการทดลองนะครับครั้งแรกของผมนะครับ ที่ทดลอง ตัด ไทรใบสักนะครับเนาะมาทดลองชำน้ำนะครับก็เป็นอันว่าได้ผลดีนะครับปลูกง่ายนะครับเนาะสำหรับไทรใบสักนะครับ วิธีการปลูกนะครับเนาะก็ไม่ยากนะครับ เพียงแต่นะครับ เลือกใบของเขานะครับเนาะ ที่ไม่แก่เกินไปนะครับแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับ แล้วก็เลือกใบได้เหมาะแล้วก็ตัดตรงก้านของเขานะครับโดยตัดเฉียงๆนะครับ แล้วก็นำใบและก้านของเขานะครับไปล้างนะครับเนาะ ล้างให้ยางเขาออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็ นำ มาแช่น้ำนะครับ โดยหาภาชนะนะครับ อย่างนี้นะครับเนาะ หรือเป็นขวดเป็นแก้วก็ได้นะครับแต่ของผมนะครับเนาะใช้เป็นขวดพลาสติกนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วก็นำใบของ ต้นไทรใบสักนะครับ จุ่มลงไปนะครับ โดยการแช่น้ำเปล่านะครับ จุ่มลงไปประมาณสักสองข้อมือนะครับ แล้วก็เอาไป ไว้ที่ใต้ต้นต้นไม้นะครับนำเขาไปวางไว้ใต้ต้นไม้นะครับเนาะอย่าให้โดนแดดนะครับ ก็ผ่านมาเนาะระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับเนาะก็จะเห็นรากของเขาออกมา อย่างนี้นะครับ นะครับเนาะ ตอนนี้รากของเขานะครับเนาะก็ยังออกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอนะครับเนาะรอให้รากของเขาออกมาเยอะกว่านี้ก่อนนะครับผมก็จะได้นำนะครับเขาไปปลูกนะครับปักชำลงดินนะครับ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ ต้นไทรใบสักต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับ